โอ้สวัสดีพวกพี่3คนมากครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ guest ระดับประเทศทั้ง3ท่านเลยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรคอสเป็นตัวอะไรมาจากไหนครับผมขอบคุณมากครับผม สุดยอด พี่ออนนี่เลือกชุดเสร็จหรือยัง
กำหมัดแล้วนะ เห็นผลงานที่ชลบุรีกับพี่เซ่และพี่เทม
ครับผม แนะนำตัวเลยครับขอบคุณมากครับ สุดยอดเลยพี่เทมเดี๋ยวครับผม
เราไปเจอกันหลังเวทีไหม
เริ่มจากนี้ก่อนเลย เขามีไปแล้ว3ใบเถาอันนั้นเดี๋ยวคราวนี้3ท่านนี้เรามาดูกันว่าจะสู้3คนอื่นได้ไหม
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ได้หรือเปล่า
อ้าวเริ่มเลยครับ
สวัสดีครับผมคัตโตะนะครับจากเพจคัตโตะคอสเพลย์นะครับวันนี้มาคอสเป็นบูจาราตี้นะครับจากโจโจ้ภาค
ครับผม
5นะครับ
สวัสดี
ฝากให้พี่ออนนี่เลยครับผม
ผมไม่ให้ฮะผมไม่ให้ ถ้ามีอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะผมจะโยนไมค์ลงน้ำฮะ
ได้ไหมโยนคนลงไปดีกว่า
ครับผมชื่อเคลครับผมเป็นคอสเพลเยอร์และสตรีมเมอร์นะครับอยู่ที่เพจ KLPK นะครับ
อัน
สะครับ
นี้คือไปลงใน EP อื่นไหมครับหรือว่าแค่เฉพาะอันนี้เลย
เดี๋ยว ตัดปุ๊บลงอีก EP หนึ่งเลยตัดพี่ออนนี่ออกก่อนครับผม ไม่ตัดพี่ไม่ตัด กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ปล่อยให้ผมปล่อยให้
อันนี้ผมไม่แกล้งพี่แล้วพี่เปิดเลยครับเปิดเลย
ใครที่ตัดคลิปส่วนนี้ทิ้งมันจะต้องมีอันเป็นไปฉันขอสาปแช่งไว้เลย ส่วนนี้ต้องลงในรายการนะคะดิฉันชื่อออนค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อออนนี่ค่ะวันนี้คอยเป็นอาลีนะคะจาก League of Legends Skin Spirit Blossom ค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
ครับ
ต้องบอกชื่อพ่อไหมคะ
ไม่ต้องครับผม
ตอนนั้นมีคนแจ้งคลิปเหลืองไปหรือเปล่าครับ
อ๋อครับผมได้ครับ
ใช่เลยครับผม พี่คัตโตะคือคอสเพลย์มานานหรือยังครับ
คอสเพลย์มา13 ปีได้แล้วครับแล้วก็
แรงบันดาลใจ ใจเย็นพี่ใจเย็น
กูกำลังจะเรียบเรียงอารมณ์มึงก็โยนไปทางนู้นทีทางนี้ที
edit อัตโนมัติเลย
มึงสบายมึงจะลำบากกู
แรงบันดาลใจในการคอสเพลย์ของเรา
ครับ ก็คือต้องชอบจริงๆ
เอาครั้งแรกก่อน
ครั้งแรกคือน้อง
แล้วในแต่ละครั้ง
มีวันในแต่ละครั้งก็คือต้องชอบมายิงมาเลยมา
ไปให้สุดครับผม
มาทำปั๊บปั๊บปั๊บ
ต่อโป๊ะปะไอมีมะกรูด
มาแรกมาดาวหัวไหลหัวไหลตูดหัวไหลตูดหัวไหลหัวไหลหัวไหลตูด
โอ้ยไปทางนู้นมากครับผมเริ่มบันดาลใจคอสเพลย์มายังไงครับ
การดูการ์ตูนอนิเมะเนี่ยแหละครับผมอยากจะเป็นเหมือนเขาไง
ครับ ครับ
เลยแบบก๊อปปี้เลยฮะ
ใครครับตอนนั้นดูใคร
โซโลครับวันพีซคือตอนนั้นนี่แบบซื้อดาบมาแบบฆ่าแบบฟันโซเท่ๆเลย
โซโลนี่ที่วิ่งเร็วๆใช่ไหมฮะตัวสีฟ้า
อันนั้นมันโซนิกครับพี่อันนั้นมันโซนิกอันนั้นโซนิกแหม
เอาครับผมครับ
อะไรวะเนี่ย
เออ ก็หลังจากนั้นนะครับผมก็เห็นว่ามีคอสเพลเยอร์หลาย ๆ ท่านนะครับที่แบบว่าอุ๊ยงานดีมากเลยนะวิกก็เป๊ะชุดก็ดีแบบจะเป็นอย่างนั้นบ้างก็เลยพัฒนาตัวเองมาชอบเล่นเกมด้วยไงก็เลยมา stream เล่นเกม
ตัวแรกที่พี่คาโตะคอสเพย์เลย
ผมอะคอสครั้งแรกนะครับเป็นคันดะยูนะครับจาก The Gray Man นะครับแล้วก็คอสมาประมาณ 13 ปีแล้วครับก็ผมกับพี่เต้นะครับเพื่อออกมาเมื่อคลิปครั้งที่แล้วนะครับได้รับรางวัลเมื่อปี 2018 ครับเป็นตัวแทนประเทศนะครับไปที่จังหวัดอิจินะครับเมืองนาโกย่าครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ที่ 3 ของโลกมานะครับฝากตัวด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทางดีเบอร์ด้วยนะครับแล้วก็ นะครับ
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย
ขอฝากออนนี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไปตามดูกันได้เลยนะคะ
ฝาก KLPK ด้วยนะครับก็ไลฟ์อยู่นะครับตอนนี้
เอา
สวัสดีครับอันนี้
อ๋อสามารถ
สวัสดีครับ
อ๋อโอเคค่ะ วันนี้ก็มาดรีมเวิลด์สนุกมากเลยเนาะ มันเหมือนแบบไม่ได้มาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ เออบรรยากาศ เกะกะค่ะอย่าเกะกะอย่าเกะกะอย่าตัดตรงนี้ทิ้งนะ
ครับผมเรามากล้องนี้ครับผม
คนถูกทิ้งก็เป็นอย่างนี้
ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอาวะเอาเอ๋ย
อะไรวะมึง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ร่วมเป็นกำลังใจหรือสนับสนุนพวกเราในการทำคลิปต่อไปได้ง่ายๆแล้ววันนี้ที่ True Wallet